House Sakura School.
สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้กลับมาเจอกันกับแอดมินที่เช่นเคยแล้วนะคะ วันนี้แอดมินจะพาทุกคนไปรีวิวบ้านจ้า ก่อนจะไปรีวิวบ้านทุกคนก็ต้องใส่ ID ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ งั้นเราก็ทำตามแอดมินเลยจ้า จะได้ไม่เสียเวลากัน โอเค เดี๋ยวแอดมินขอใส่ ID ให้ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็กดตรงนี้จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดตรงที่เซฟ ID ได้เลยนะคะ ID แอดมินใส่ให้เรียบร้อยแล้วทุกคนก็สามารถลองเอาไปเล่นได้นะคะแอดมินก็กดโอเคกันแล้วกัน กดโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็รอนิดนึงจ้า เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเรารอนิดนึงค่ะ รอให้มันเต็มก่อน โอ้ยเต็มแล้วเราก็สามารถกดออกได้เลยค่ะ โอ้โห บ้านของเราก็อยู่ไกลมากนะจ๊ะทุกคน อยู่ประมาณ300 เมตร วันนี้แอดมินจะเดินทางไปตามลูกศรที่เขาปักหมุดไว้ให้อีกแล้ว เราก็ต้องบินไปตามที่ชินเคยนะคะทุกคน โอเค ก่อนจะไปเราก็ต้องขึ้นให้สูงๆก่อน เราต้องบินสูงๆเท่านั้นนะคะ โอเค เราต้องบินอีกนิดนึง ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เดินทางไปกันเลยค่ะทุกคน เราก็ต้องบินกับแอดมินแบบนี้เรื่อยๆนะคะทุกคน ว้าว รู้สึกว่าใกล้จะถึงแล้วแหละ ทำไมยังไม่เห็นบ้าน โอ้ นี่ไงทุกคนถึงแล้ว ว้าว มันคล้ายๆบ้านเรือนไม้นะจ๊ะทุกคน โอ้โห สวยงามที่สุดเลย คล้ายๆแบบบ้านเรือนไทยของเรานี่นา มันก็คล้ายๆทรงคล้ายๆกันนะจ๊ะทุกคน โอ้โห แต่แอดมินขอเรียกบ้านเรือนไม้ก็แล้วกันเนาะ เพราะว่ามันสวยงามที่สุดเลยอ่ะ น่ารักมากๆเลยจ้ะทุกคน น่าจะเป็นบ้านแบบบ้านผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะทุกคนเนาะ โอ้โห สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวแอดมินหาที่ลงก่อนนะคะ โอเค เราก็ลงตรงนี้แหละค่ะทุกคน ถึงแล้วนะจ๊ะ หน้าบ้าน ของเราโอ้โหวันนี้ดีใจมากเลยที่ได้แบบมารีวิวบ้านของผู้ใหญ่บ้านนะจ๊ะ <laughs> โอเคแอดมินก็พาทุกคนเข้าไปดู หลังบ้านก่อนว้าทุกคนส่วนหลังบ้านของเราก็มีที่นั่งทานข้าวทุกคนก็สามารถนั่งทานข้าวได้สบายๆนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อตรงนี้น่าจะเป็นแบบให้แมวนอนแน่ๆเลยทุกคนสามารถให้แมวนอนตรงนี้ได้แล้วก็มีจักรยานหนึ่งคันด้วยนะคะทุกคนตรงนี้ก็สามารถนอนได้หรือว่า นอนหรือว่านั่งเล่นก็ได้แล้วแต่ทุกคนตรงนี้น่าจะเป็นห้องครัวของเรานะคะทุกคน โอ้โหห้องครัวของเราก็ดูน่ารักมากๆเลยทุกคนก็สามารถทำกับข้าวหลังบ้านได้เลยค่ะ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นชั้นวางของมีซาลาเปามีน้ำด้วยโอ้มีกาน้ำร้อนด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่ไงกาน้ำร้อนของเราโอ้โหสามารถแบบนั่งแบบจิบชาเบาๆได้นะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวมินไปดูที่อื่นดีกว่า ว้าวมีเปด้วยทุกคนก็สามารถกระโดดขึ้นเปแล้วก็นอนได้นะจ๊ะ แต่แอดมินมันนอนไม่ได้เลยค่ะทุกคนโอเคเดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ นอนได้หรือเปล่าโอ้นอนได้จ้ะทุกคนเห็นไหม โอเคพอแล้วเดี๋ยวมินก็ไปดูที่อื่นต่อตรงนี้น่าจะเป็นตกหนังเล่นนั่งชิลๆสบายๆเนาะโอเค สวยงามที่สุดเลยค่ะทุกคนส่วนแบบรอบๆบ้านของเราก็มีปลูกดอกไม้ด้วยนี่ไงดอกไม้ ของเราก็ดูแบบน่ารักมากๆเลยโอ้โหดอกออกบานบาน ตรงนี้ก็สามารถนั่งชิลๆสบายๆได้เพราะว่า หลังข้างๆบ้านของเราก็ต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคนอากาศดีที่สุดเลยลมเย็นสบายนะคะแอดมินขอดูห้องนี้ก่อนว่ามันเป็นห้องอะไร ว้าวทุกคนเป็นห้องน้ำนะคะทุกคนก็สามารถเข้ามาอาบน้ำได้ค่ะ โอเคแล้วก็มีที่แบบนั่งระบายถูด้วยนะคะทุกคนก็สามารถมานั่งได้จ้าตรงนี้น่าจะเป็นอ่างล้างหน้าของเรานั่นเองจ้า โอเคทุกคนหลังบ้านของเราก็น่าจะมีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวแอดมินจะพาทุกคนขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่าว่าชั้น2ของเราอ่ะจะสวยสักแค่ไหนงั้นก็ตามแอดมินมาเลยจ้า ว้าวทุกคนตอนนี้แอดมินก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะทุกคนโอ้โหข้างในของเราสวยงามที่สุดเลยจ้ะทุกคนก็มีกาน้ำร้อนแล้วก็มีที่นั่งดูทีวีด้วยนะคะสามารถนั่งดูทีวีได้จ้า มีทีวีจอใหญ่มากๆเลยส่วนตรงนี้น่าจะเป็นถุงขยะของเราอันนี้เป็นห้องอะไรอ๋อน่าจะเป็นห้องนอนนะคะทุกคนสามารถขึ้นไปนอนได้นะจ๊ะเตียงของเขารู้สึกนิ่มนอนแล้วสบายตัวเหมือนกันจ้าเห็นไหม สวยงามที่สุดเลยตรงนี้ก็สามารถนั่งได้เหมือนกันจ้าโอเค มันก็น่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน มีตู้เสื้อมีตู้หนังสือด้วยนะคะทุกคนก็สามารถนั่งได้เหมือนกันส่วนตรงนี้ก็สามารถปิดได้นะคะ โอเคเวลาเรานอนเราก็ปิดนะคะทุกคนโอเคเราก็ปิดเลยเราก็ออกก่อนว้าว ตอนนี้แอดมินก็ปิดที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนแต่นี่น่าจะเป็นชั้นวาง รองเท้าของเรานะคะ ว้าวทุกคนตรงนี้ก็เป็นที่นอนเหมือนกันทุกคนก็สามารถนอนได้นะคะทุกคนเนาะอันนี้ที่นอนของแม่อันนั้นน่าจะเป็นที่นอนของพ่อส่วนตรงกลางน่าจะเป็นที่นอนของลูกนะคะทุกคนเนาะก็สวยงามที่สุดเลยแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีตู้กระจกด้วยน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีเก้าอี้แบบหลังเล็กๆน้อยๆสวยงามที่สุดเลยตรงนี้เป็นแบบนั่งทานข้าวก็ได้นั่งแต่งหน้าก็ได้ตู้เสื้อผ้าของเราก็มีหลายที่เลยค่ะทุกคนโอเคทุกคนห้องบ้านของเราก็มีประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนตามที่ทุกคนเห็นนี่แหละแอดมินก็รีวิวให้เรียบร้อยแล้วถ้าตรงไหนที่แอดมินยังไม่ได้รีวิวให้ก็ขออภัยให้ด้วยนะคะทุกคนแต่แอดมินขอออกไปดูห้องนี้ก่อนห้องอะไรว้าวระเบียงหน้าบ้านของเราทุกคนก็สามารถเปิดประตูให้ลมพัดเข้ามาข้างในได้นะจ๊ะ โอเคเดี๋ยวแอดมินก็ลงไปข้างล่างแล้วนะคะทุกคนเพราะว่า ชั้นสองของเราแอดมินก็รีวิวเรียบร้อยแล้วเนาะก็ลงไปข้างล่างดีกว่าเพื่อจะไปรีวิวชั้นล่างต่อ โอเคทุกคนตอนนี้แอดมินก็ถึงชั้นล่างแล้วนะคะทุกคนชั้นล่างของเราก็ดูสวยงามที่สุดเหมือนกันนะคะทุกคนส่วนชั้นล่างของเราก็มีที่นั่งเล่นหรือว่า นั่งชิลๆสบายๆได้แล้วก็มีโต๊ะนั่งทานข้าวด้วยโอเคแอดมินวันนี้ก็ขอลาก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆนะจ๊ะที่ติดตามอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะถ้าแอดมินพูดผิดตรงไหนก็ขออภัยให้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆสวัสดีจ้า